DIY พัดกระดาษ แมน สวัสดีครับ ก่อนชมคลิปก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตาม YouTube Mister Man ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับผม เริ่มแรกนะครับ ก็เอากระดาษนะครับมาวัดระยะนะครับ นี่พี่แมนก็จะใช้ ยี่สิบเอ็ด เซนติเมตรนะครับ ด้าน ด้านข้างเนี่ยไม่ต้องวัดนะครับ เพราะว่ามัน ยี่สิบเอ็ด เซนติเมตรอยู่แล้วนะครับ ก็ตัดปึ๊บ เอากรรไกรมาตัด โอเค มาได้แล้วนะครับ ก็ทำสองแผ่นนะครับโอเค จากนั้นนะครับ ก็มาทำ มาวัดตัวที่เป็นรูปที่เราจะตกแต่งนะครับ อันนี้พี่แมนจะทำเป็นรูปพัดแตงโมนะครับ ก็วัดเป็นเส้นนะครับ อันนี้พี่แมนไม่มีตัวกาวสองหน้าที่เป็นสีนะครับ ก็เลยต้อง DIY ทำกระดาษ แล้วก็ติดกาวสองหน้าเข้าไปนะครับ แต่ถ้าน้องๆมีกาวสองหน้าที่เป็นสีอยู่แล้วก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับโอเค จากนั้นก็ติดกาวสองหน้าเข้าไปนะครับ นี่ปึ๊บ ติดทั้งสี่แผ่นเลยนะครับ โอเค เราได้ปึ๊บ จากนั้นก็ลอกกาวสองหน้าแล้วก็ติดสีเขียวไปตรงชิดขอบเลยนะครับ โอเค ปึ๊บ แล้วก็ติดชิดขอบอีกข้างหนึ่ง นี่นะครับ โอเค จากนั้นก็ติดกาวสองหน้าสีขาวไปเลย อันนี้เราไม่ต้องลอกนะครับ เพราะเราจะตกแต่งด้วยสีขาวอยู่แล้ว จะเห็นได้ดังต้นคลิปนะครับ ก็จะเป็นใบพัดแตงโมนะครับ นี่โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ตกแต่งนะครับ อันนี้ก็จะวาดเป็นเม็ดแตงโมนะครับ ถ้าน้องๆมีคอนเซปต์วาดพัดอย่างอื่นก็สามารถทำได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องวาดตามพี่แมนนะครับ นี่ได้แล้วนะครับ แล้วก็พับครึ่ง โอเค เราจะโชว์ด้านที่มันเป็นรูปเม็ดแตงโมออกนะครับ ก็พับทบไปเรื่อยๆจนถึงประมาณเหลือหนึ่งเซนติเมตรนะครับ ก็กดรีดเข้าไป โอเค เมื่อได้อย่างนี้แล้วนะครับ ก็พับตามรอยนะครับ เราจะพับเก็บไว้ข้อหนึ่งก่อนนะครับ เพื่อไว้เอาไว้ติดตอนติดกาวนะครับ ก็พับตามรอยได้เลยนะครับ นี่เป็นอย่างนี้นะครับ อีกด้านหนึ่งเหมือนกัน ก็จะได้เป็นรูปทรงอย่างนี้เลยนะครับ โอเค เราทำอย่างเงี้ยสองอันนะครับ ทำอีกรอบหนึ่งนะครับ ให้ได้สองอัน อีกทีหนึ่งนะครับ นี่จะได้เป็นอย่างนี้นะครับ โอเค เมื่อสองอันต่อกันได้แล้วก็เดี๋ยวใช้สกอตเทปติดอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่เอามายึดระหว่างสองอันนะครับ นี่นะครับได้แล้วครับขั้นตอนต่อไปก็ประกบพัดเข้าด้วยกันนะครับ ตอนนี้มันแยกเป็นสี่ส่วนอยู่นะครับ เป็นอย่างนี้นะครับ โอเค เราก็เอากาวสองหน้ามาติดระหว่างกลางนะครับ โอเค ไม่ได้แล้วก็ประกอบพัดร่วมกันเลยนะครับ กดที่สกอตเทปแล้วก็จับแน่นๆนะครับ ขั้นตอนนี้บีบให้แน่นเลยนะครับ ก็จะได้ประกบกัน จากนั้นก็จะมีแฉกย่อยอีกสองอันนะครับ แล้วก็ใช้กาวสองหน้าเหมือนเดิมโอเคครับ ก็ประกบได้เลย ก็อีกช่องหนึ่งก็เหมือนกันนะครับ ติดกาวสองหน้า โอเค ติดเข้าไปเลย นี่เราก็จะได้ใบพัดแล้วนะครับ ใบพัดของเราเสร็จเรียบร้อย จากนั้นก็จะมาทำตัวที่ถือใบพัดนะครับ อันนี้พี่แมนใช้ไม้ไอติมนะครับ ขนาดใหญ่ อันนี้ติดกาวสองหน้าไปก่อน ปึ๊บ โอเคครับ จากนั้นก็เอาไม้ไอติมนะครับ มาเป็นตัวด้ามจับนะครับ ปึ๊บ ติดทั้งสองข้างเลยครับ นี่ก็จะได้ใบพัดเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ นี่สามารถพัดได้เย็นชื่นใจ โอเค จากนั้นเราทำ อ่า เราไม่มีที่จับ เราก็มาทำที่จับกันนะครับ นี่ แมนก็จะใช้ประมาณ นี่นะครับ แปดเซนติเมตรนะครับ โอเคครับ ตัด ปึ๊บ นี่ แล้วก็พับหนึ่งทบนะครับ พับครึ่ง แล้วก็พับอีกรอบหนึ่ง แล้วก็ขนาดนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็วัดระยะของใบพัดของเรานะครับ โอเค ปุ๊บ ใหญ่ไปกว้างไปก็บีบเล็กลงมาหน่อยนะครับ จากนั้นก็พันสกอตเทปได้เลยนะครับ อืม ปึ๊บ เสร็จแล้วครับ ด้ามปลอกด้ามจับของเราปุ๊บ นี่ใบพัดสุดเจ๋งนะครับ จากกระดาษขั้นตอนวิธีทำง่ายๆเลย น้องๆสามารถลองไปทำดูได้นะครับ หากถูกใจนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตาม YouTube Mister Man ให้ด้วยนะครับ มิสเตอร์แมน ขอบคุณครับ